กราบเรียนท่านสภาผู้แทนราษฎรนะครับคณะกรรมาธิการการบริหารจัดการน้ำผมรุดนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่เห็นในเรื่องของการพัฒนาในส่วนของแหล่งน้ำในจังหวัดน่านแล้วก็ทำร่วมกับภาคประชาชนแล้วก็สถาบันการศึกษาทีนี้ครับถ้าถ้ามององค์รวมบทบาทของคณะกรรมาธิการเนี่ยก็มองถึงระดับประเทศเนาะถ้าเราเราจะเห็นสถานการณ์น้ำครับที่ ผ่านมาไม่ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์เนี่ยนะครับเราเราจะเห็นว่ามันส่งผลกระทบอย่างมาก นะครับโดยเฉพาะทางท้องถิ่นท้องที่ที่ท่านกำนันธนิตได้พูดถึงการเตรียมแผนรับมือหรือมาตรการต่างๆเนี่ย มันไม่ทันครับเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ภาพรวมของการที่จะยื่นเสนอขอแผนน้ำต่างๆเนี่ย หนึ่งที่แก้ไขได้เลยก็คือแผนฉุกเฉินใช่ไหมครับที่จะแก้ไขเฉพาะหน้าก่อนฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเราคงจะไม่ได้งบประมาณฉุกเฉินในการแก้ปัญหาภัยพิบัติต่างๆเนี่ยได้ทุกพื้นที่ นะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยผมอยากให้ความสำคัญแล้วก็ให้บทบาทกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะได้รับงบประมาณในการพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ทางต้นน้ำทางโซนเหนือของประเทศฉะนั้นแล้วเนี่ยในภาพรวมของกรรมาธิการที่ดูแลทั้งประเทศเนี่ยที่น้ำจากต้นน้ำนะครับทางทางตอนบนของประเทศเนี่ยก่อนจะไหลไปสู่ทางโซนภาคกลางทางสุโขทัยลุ่มน้ำเจ้าพระยาอ่าวไทยต่อไปเนี่ยมันจะเป็นที่จะต้องมีแผนงานโครงการที่สร้างอ่างขนาดใหญ่หรือว่าแก้มลิงนะครับที่จะรับมวลน้ำนะครับถ้าผมมองคิดเล่นๆนะครับผมมองว่าควรจะหาพื้นที่สักเล็กน้อยนะอาจจะเป็นที่ว่างไหมเพื่อน้ำท่วมมาแล้วก็เก็บได้เลยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับแต่ว่าคงเป็นไปได้ยากด้วยบริบทของจังหวัดน่านหลายๆประการครับหากทางกรรมาธิการเนี่ยได้ได้มีการผลักดันในเชิงนโยบายก็ดี เขตพื้นที่ต่างๆแล้วก็การกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีงบประมาณในการพัฒนาในส่วนของน้ำเนี่ยเป็นสำคัญก่อนมันก็จะช่วยในเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้ง ต่อไปแล้วเนี่ยมองเรื่องของอาชีพความเป็นอยู่สุดท้ายแล้วมันตอบโจทย์ทั้งสิ้นครับโดยเฉพาะภาคเหนือมีทุกปี พี เอ็ม สองจุดห้า ฉะนั้นแล้วเนี่ยวิกฤตเป็นโอกาสครับทำยังไงให้เก็บน้ำตอนช่วงน้ำหลากน้ำท่วมตรงนี้ครับ ให้มันอยู่ได้ไปถึงช่วงหน้าแล้งนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ